ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2566 นะฮะ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ กุนซือทีมชาติไทยเปิดใจหมดเปลือกทำไมถึงเอาชนะ UAE ในครั้งนี้ไม่ได้นะ โดยมาโน่ โปรกิ้งขอให้แฟนบอลมั่นใจทีมชาติไทยพิสูจน์แล้ว ต่อกรกับทีมระดับเอเชียได้ แต่ต้องเพิ่มเรื่องของสมาธิเอเชียนคัพได้เห็นของจริงอย่างแน่นอน ซึ่งมาโน่ โปรกิ้งเชื่อว่าทีมชาติไทยแสดงให้เห็นว่าการต่อกรกับทีมระดับเอเชียได้ แต่ก็ยังต้องเพิ่มเรื่องของสมาธิเพื่อให้ได้มาซึ่งผลการแข่งขันที่ดี โดยเกมล่าสุดทีมชาติไทยพ่ายต่อทาง UAE ไป 0-2 และก่อนหน้านี้ก็พ่ายต่อทางซีเรียมา 1-3 โดยเขาได้บอกว่าเราทำได้ดีในครึ่งแรกนะ มีโอกาสดีหลายครั้งในแดนหน้า แน่นอนว่าครึ่งหลังมันอาจจะไม่ดีเท่าครึ่งแรก แต่เราก็พยายามจะให้ผู้เล่นมาอยู่กับเราตลอด 9 วันในการลงเล่น เรายึดตัวจริงมาจากเกมแรกและก็เปลี่ยนเพียงแค่บางตำแหน่งเพื่อดูการเล่นของพวกเขาเท่านั้น เราไม่มีความสุขและผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่มันก็คือเกมที่อบอุ่นหรือว่าอุ่นเครื่องเท่านั้น สิ่งสำคัญก็คือการที่เราได้เดินทางมาอุ่นเครื่องแบบนี้เพื่อดูว่าเรานั้นสามารถต่อสู้กับทางระดับเอเชียได้หรือไม่ ซึ่งตลอดทั้ง2เกมเราก็แสดงให้เห็นว่าเรานั้นสามารถสู้ได้ แค่เราต้องมีสมาธิกับการเล่นระดับนี้ให้ได้มากยิ่งขึ้น เพื่อจะให้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ และเชื่อว่าหลังจากนี้ไปทีมชาติไทยจะสามารถทำได้ ผมอยากจะบอกกับแฟนบอลชาวไทยว่าขอให้เชื่อมั่นในทีมชาติไทยเอาไว้ นี่แค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้น แน่นอนว่าเราอยากจะชนะ แต่ก็ได้เห็นแล้วว่าทีมมีคุณภาพที่สามารถสู้กับทีมระดับเอเชียได้ ดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ และผมเชื่อว่าเราจะมีเอเชียนคัพที่ดีอย่างแน่นอนในยุคต่อไป เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปให้กำลังใจ และก็ติดแฮชแท็กเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันนี่ครับ ช็อกแฟนบอลเวียดนาม ทรุซิเย่นำทัพชิงอันดับ 9 เวียดนาม U23 ปีพ่ายคู่แข่ง 10 คนในครั้งนี้ โดยงานนี้สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามหรือว่าทางทันเนียน .vn รายงานข่าวใหญ่ว่าเวียดนามชุด U23 ปี ภายใต้โค้ชทรุซิเย่ล้มเหลวเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันแล้ว โดยแพ้กับทางคีร์กิสถานชุด U23 ปี ที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คน ภายใต้ฟิลิปทรุซิเย่นำทีมลงสนามไปแล้วถึง 2 แมตช์แพ้ไปทั้ง 2 นัดโดยนัดแรก U23 ปีเวียดนามแพ้ไป 0-3 ต่อ U23 ปีอิรัก หลังจากผ่านไปทั้งหมด 2 นัด เวียดนามเสียไปแล้วถึง 7 ประตู โดยในรายการจากทางสื่อเวียดนามระบุเลยนะว่า เมื่อเทียบกับ 2 นัดที่แล้ว เวียดนามชุด U23 ปีครองบอลได้ดีกว่าหลายแมตช์ที่ผ่านมา แต่ในเกมรุกเนี่ยผู้เล่นไม่สามารถจะหาจังหวะในการเคลื่อนไหวที่ประสานงานกันได้ เกมนี้ เคลียร์สตีบอฟ มีดินผู้เล่นคีร์กิสถานโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในช่วงปลายครึ่งหลังโดยชุดU23 ปีเวียดนามยังคงไม่มีประตูในศึกโดฮาคัพ 2023 และก็ไม่สามารถที่จะทำประตูคีร์กิสถานได้ที่เหลือเพียงแค่ 10 คนได้ สุดท้ายผลการแข่งขันจบไปที่ 0-0 ต้องไปตัดสินในการดวลจุดโทษ ปรากฏว่าเวียดนามแพ้ให้กับทางคีร์กิสถานไป 4-5 ฟิลิป ทรุสซิเยร์นำทีมชาติเวียดนามประเดิมทัวร์นาเมนต์แรกจบอันดับ 10 โดฮาคัพจากจำนวนทีมที่เข้าร่วมทั้งหมด 10 ทีมโดยจากผลในการลงสนาม 3 นัดเนี่ยแพ้รวดทั้ง 3 นัด เสียไปถึง 7 ประตู ยังไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้เลยแม้แต่ประตูเดียวในครั้งนี้สำหรับทางโปรแกรมต่อไปของฟิลิป ทรุสซิเยร์มีคิวนำทีมชาติเวียดนามชุดU23 ปีล่าเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรทรุสซิเยร์แย่ซะแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันนี่ครับ ความรู้สึกแฟนบอล ASEAN บวกเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยดวลทีมแกร่ง UAE ในครั้งนี้ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนกันแล้วกัน ไทยเล่นได้ดีมากขาดเพียงแค่การเข้าจบสกอร์ที่ดีเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้ดีกว่า UAE แบบชัดเจนเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลระดับนี้เมื่อมีโอกาสพวกคุณก็ต้องทำให้จงได้ เมื่อทำไม่ได้ก็เสียประตูเหมือนในเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมาพวกเขายังขาดการจบสกอร์ที่แม่นยำในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาจังหวะเล่น 1-2 ไทยแลนด์ทำได้ดีกว่านะคอมเมนต์ต่อมาไทยพลาดโอกาสขึ้นนำหลายครั้งสุดท้ายกลายเป็นเสียประตูซะอย่างนั้นคอมเมนต์ต่อมากองหน้าของไทยต้องแม่นยำมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากจริงๆครับไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาไทยขาดการจบสกอร์ที่เฉียบคมคอมเมนต์ต่อมาเบอร์ 22 ของไทยบอกได้เลยว่าเล่นดีมากคอมเมนต์ต่อมาควรปรับปรุงเรื่องการยิงประตูในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์มีรูปแบบการเล่นที่ยอดเยี่ยมแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาคอมเมนต์ต่อมาสิ่งที่ทีมไทยขาดในตอนนี้คือการจบสกอร์ที่เฉียบคมคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์มีโอกาสที่จะชนะ UAE แต่พวกเขาจบสกอร์ไม่ได้ในครั้งนี้น่าเสียดายยิ่งนักนะผมเป็นว่างานนี้ทุกครั้งเลยนะฮะที่มีการแข่งขันทีมชาติเดียไทยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการจบสกอร์จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วต้องเห็นที่ปัญหานี้และแก้ให้ตรงจุดนะครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เสียง่ายอีกแล้วไทยโอกาสเพียบแต่ไม่คมสุดท้ายพ่าย UAE อุ่นฟีฟ่าเดย์โดยงานนี้ช้างศึกทีมชาติไทยพลาดเองอีกแล้วทั้งทิ้งโอกาสในการจบสกอร์มากมายแต่ไม่คมสุดท้ายโดนทีเด็ดเจ้าภาพ UAE รัวซิลชัยไป 2-0 ส่งให้ลูกทีมของมาโน่โปรกิ้งลงสนามอุ่นฟีฟ่าเดย์พ่าย 2 เกมรวดในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์คืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยเปิดฉากกันครึ่งแรก 5 นาทีช้างศึกออกหมัดก่อนนะฮะจากจังหวะประสานงานจากทางฝั่งขวาเมื่อทางนิโคลัสเก่งเขตกิจมิเคลสันสอดมาในเขตโทษฝั่งขวาพยายามตบย้อนเข้าไปในติดอับดุลอิดริชตามขวางไว้ได้เพียงแค่นิดเดียว 15 ที่ต่อมายังคงเป็นทีมชาติไทยโอกาสจบสกอร์มากกว่าเมื่อทางชนาธิปสงกระสินสอดมารับบอลหน้าเขตโทษฝั่งขวาโยกได้ช่องและปั่นด้วยซ้ายหนีบอลบล็อกแนวรับทู UAE ปริ้นหลังเท้าเหินข้ามคานออกไป นาทีต่อมาเจ้าภาพตอบโต้คืนบ้างจากจังหวะขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายบอลไหลมาเข้าทางฟาบิโอเดบริมาตวัดตามน้ำด้วยซ้ายเข้าเขตโทษโชคดีไปตรงตัวนะฮะเบาไปหน่อยกำพลปฐมอัคกุลรับเอาไว้ได้ไม่พลาด 20 นาทีต่อมาช้างศึกพลาดโอกาสทองเมื่อทางสุมนัสเหมือนตาทิ้งตัวซัดหน้ากรอบ6หลาฝั่งขวาบอลติดเซฟคาริชลิซาปัดมาเข้าทางนิโคลัสนิเกลสันซ้ำอีกหนึ่งรอบก็ยังติดบล็อกก่อนจะเป็นมอนิเอลชอมเบียตามซ้ำดาบ3ข้ามคานแบบน่าเหลือเชื่อ 6 นาทีต่อมาคาริดอิซาผิดพลาดอีกครั้งออกบอลหน้ายากหน้าปากประตูเองโดนชนาธิปสงกระสินโขกดักตั้งให้สุภชัยใจเด็ดหมุนตัวหวดตามน้ำด้วยขวาแล้วก็ยังไปไม่ตรงกรอบหลุดออกหลังไปแบบน่าเสียดายนาที 35 จากจังหวะลูกตรีสูตรฟรีคิกทางฝั่งซ้ายธีรทรบุญมาทันหลอกแทงเข้าเขตโทษให้กับทางสุภโชคสารชาติหมุนตัวทิ่มหัวเกือกที่ยังหลุดข้ามคานออกไปเหมือนเดิมจากจังหวะต่อเนื่องชนาธิปสงกระสินก็เก็บบอลหน้าเขตโทษฝั่งซ้ายแทงช่องขึ้นมาให้กับทางสุภชัยใจเด็ดสอดตัดหลังแนวรับทีมชาติ UAE หลุดเข้าไปซัดก็ยังตรงตัว คาริสอิซาและหมดครึ่งแรกนะฮะยังเสมอกันไป 0-0 ต่อมาครึ่งหลังทีมชาติ UAE ทะยานออกนำไปก่อน 1-0 เมื่อทางธานูนอันซาบีพาบอลหนีขึ้นมาทางด้านซ้ายตัดโค้งเข้าเขตโทษข้ามไปที่เสาไก่ให้ฮาเรมอับดุลราลอยมาขวิดเต็มหัวนะฮะเสียบเสาแรกงามหยดย้อย 60 นาทีต่อมาช้างศึกวิดตามตีเสมอเมื่อทางสุบนัทบุรีรัตน์เติมเกมขึ้นมาทางด้านขวาตักบอลย้อนมาที่หน้ากรอบ6หลาเข้าหัวสุบนัทเหมือนตาโขกแบบไร้ตัวประกบก็ยังไปตรงตัวคาเรสอิซ่าอยู่ดีแต่จังหวะต่อเนื่องคราวนี้เป็นสุบนัทเหมือนตาคนเดิมเก็บบอลในเขตโทษและก็แปะย้อนตั้งให้สุภโชคสารชาติตั้งป้อมปั่นด้วยขวาบนเส้น18หลาฉลับแนวหัวแนวรับ UAE เหินข้ามคานไปนิดเดียว 70 ที่ต่อมาช้างศึกเร่งเครื่องอย่างต่อเนื่องไปทางธีรทรบุญมาทันตั้งป้อมครอสทางฝั่งซ้ายบอลโค้งข้ามมาที่เสาไกลถึงสุบนัทบุรีรัตน์สอดมาเก็บในกรอบ6หลาฝืนซัดมุมแคบก็ยังไปติดเซฟคาเรนวิซาเหมือนเดิม ต่อมานะผมจากลูกฟรีคิกระยะอันตรายหน้ากรอบ18หลาฝั่งซ้ายเมื่อทางกฤษดากาแมนวิ่งมาปั่นด้วยขวาโค้งข้ามกำแพงกระดอนพื้นบิดเสียบเสาแรกติดเซฟคาริสอิซาตามตะปบได้ทันแบบน่าเหลือเชื่อ 79 ที่ต่อมาเจ้าถิ่นปิดกล่องเป็น 2-0 จากลูกฟรีคิกจากทางฝั่งซ้ายเมื่อทางอับดุลรารอมชอนคอสบอลเข้าเขตโทษข้ามมาที่เสาไกลถึงอับดุลซารามโมฮัมเหม็ดตั้งเท้าชาร์จแบบไร้ตัวประกบตรงตาข่ายในครั้งนี้หลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มเติมจบเกมทีมชาติ UAE เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 2-0 โดยรายชื่อที่ลงสนามในครั้งนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่กำพลปฐมอัคกุล มานิอัลชอมเบีย กฤษดากาแมน นิโคลัส มิเกลสัน ธีรทรบุญมาทัน ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ วิรเทพป้อมพันธ์ ชนาธิปสงกรสิน สุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา และก็สุภชัยใจเด็ดในครั้งนี้โอ้โห เป็นว่างานนี้จัดทัพตัวเทพเทพทั้งนั้นนะฮะ มีโอกาสยิงเป็นร้อยครั้งเลยก็ว่าได้ แต่ไงไทยถ้าไทยของเรานะครับผม จบสกอร์ไม่ได้ หรือว่าทาง UAE เนี่ยเล่นของหรือเปล่านะ มือโกก็เซฟแม่นซะเหลือเกิน และนี่ก็เป็นที่นันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ